สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ต่อต้นนะฮะวันนี้ก็ อยู่กันที่สวนนะครับ อีกหนึ่งแปลงฮะวันนี้ก็มาเต้าทุเรียนนะฮะเต้าเต้าลูกกันลมนะฮะ ทุเรียนป่านี้ก็ ถ่ายให้พี่ๆได้รับชมก็คือต้นค่อนข้างใหญ่นะต้นประมาณเจ็ดปีถึงแปดปีนะครับ ก็ มีลูกที่ไซส์สวยมากนะฮะไซส์ส่วนมากจะอยู่ไซส์สี่นะครับ นี่นะสภาพต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะวันนี้ก็ต้าวลูกกันนะครับ พายุจะเข้าแล้วนะฮะต้องกันลมไว้นะครับ ประมาณไซส์สี่ครับไซส์เสมอนะฮะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นบรรยากาศยามพักเที่ยงนะฮะก็ได้ถ่ายให้พี่ๆได้รับชมครับนี่ฮะพี่ๆดูไซส์ลูกนะครับ พูเปล่งๆนะฮะไซส์สวยนะครับไซส์สามฝ่าสี่กิโลฝ่าเนี่ยนะฮะ ถือว่าส่วนนี้นั้นเดินปุ๋ยมาได้ดีนะฮะใส่ได้ถูกจังหวะนะครับ ทุเรียนเขาก็ เลยมีทรงมีน้ำหนัก ทรงสวยประมาณนี้นะครับภูนี่ก็จะค่อนข้างเปล่งนะฮะ ปุ๋ยทางโคนที่เขาใช้นะครับเป็นสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดนะครับ นี่นะก็จะออกสายทรงประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าสิบสองนี่ใส่ไปปุ๊บ ตูดจะค่อนข้างแหลมนะฮะจะติดตูดแหลมนะครับทุเรียนทรงนี้จะแก่เร็วนะฮะแล้วก็ เนื้อค่อนข้างที่จะดีนะฮะเนื้อค่อนข้างที่จะเข้มนะครับชุดนี้พฤษภาเหมือนกันนะครับเป็นทุเรียนชุดหลังนะฮะ ตอนนี้ลูกก็ได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะฮะ ก็ไว้ดกเต็มที่เหมือนกันครับ นี่ฮะนี่ก็ได้ทำการต้าวไว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะใช้การใช้เชือกดึงไว้แบบนี้นะเพื่อที่ว่ากันลมมาแรงๆครับลมเหวี่ยงนะฮะ พายุฤดูร้อนนะครับกำลังจะเข้านะฮะ เราก็ต้องเตรียมการ safety ไว้ก่อนนะครับนี่ฮะบนยอดนะพี่ๆดูครับ ก็อยู่กันเป็นแบบนี้เลยนะฮะเราก็ต้องต้าวป้องกันลมทุกลูกกันนะครับเพื่อเอ่อ จะไม่หลุดร่วงหรือเสียหายเวลาลมพายุเข้านะครับ นี่นะฮะถ่ายให้พี่ๆได้รับชมครับ ไซส์สวยนะทุเรียนไซส์สวย